สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ เรียนรู้ในหน่วยฤดูหนาวหรรษาค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดฤดูหนาว ลักษณะอากาศฤดูหนาว เครื่องแต่งกายในฤดูหนาวค่ะ โรคภัยที่เกิดขึ้นในฤดูหนาว การปฏิบัติตนในฤดูหนาว สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การเกิดฤดูหนาว การเคลื่อนที่ของลมค่ะเด็กๆ การเกิดฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวจะเริ่ม กลางเดือนตุลาคมค่ะ ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นระยะเวลาที่ขั้วโลกค่ะ ได้หันเข้าหาดวงอาทิตย์ เมื่อมรสุมนะคะตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เริ่มพัดปกคลุม ซึ่งจะนำความหนาวเย็นค่ะ มาสู่ประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้นะคะ บ้านเราก็จะมีอากาศเย็นค่ะเด็กๆ เด็กๆ อากาศ หรือลมมีการเคลื่อนที่นะคะ เมื่อพัดผ่าน ไปแล้วนะคะ สิ่งของต่างๆ เคลื่อนที่ด้วยค่ะ เรียกว่าแรงลมค่ะเด็กๆ สังเกตไหมคะว่าต้นไม้ ใบไม้ ทำไมมันถึงปลิว นั่นแหละค่ะ เรียกว่าแรงลมค่ะเด็กๆโอ๊ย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 พูดถึงนะคะ แรงลมก็พัดมาเลยค่ะเด็กๆโอ้ยลมแรงมากเลยค่ะ อยากรู้ไหมคะ ว่าลมนั้นมาจากไหน ไปค่ะเด็กๆ เราไปทดลองกันค่ะ ไปค่ะ เรามาทดลองกันนะคะ อุปกรณ์มีถ้วยพลาสติก แป้งฝุ่นค่ะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ที่บ้านของเด็กๆนะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ การทดลองนะคะ เด็กๆจะต้องไปทดลองนอกบ้านนะคะเด็กๆ แล้วก็ดูทิศทางลมด้วยนะคะ ว่าลมนั้นพัดมาจากทิศใดค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆ เทแป้งใส่ถ้วยนะคะ แล้วเด็กๆสังเกตสิคะว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลมมาทางไหน เมื่อพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ ไปทดลองเลยค่ะ
เราใช้แป้งเยอะไปหน่อยแป้งออกสีเหนียว
เป็นไงคะเด็กๆ ดูสิคะว่าลมไปทางทิศทางไหนคะ เห็นไหมคะ เวลาลมพัดผ่านมานี่ก็จะหอบเอาแป้งไปตามทิศทางนั้นเลยค่ะ เห็นหรือยังคะ เป็นวิธีง่าย ๆ เลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ นี่
ยังไงบ้างคะ ทดลองแล้ว แป้งฝุ่น ปลิวไปทางทิศทางไหนคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เอ๊ะและลมนี้มาจากไหนคะเด็กๆ ประเทศจีนใช่แล้วค่ะ ลมที่มานะคะพัดเอาความหนาวเย็นมาจากประเทศจีนค่ะ ทำให้ประเทศไทยของเรานั้นมีอากาศหนาวเย็น เอ๊ะและลมหนาวนี่ มาในช่วงเดือนไหนคะเด็กๆ เดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์เป็นเวลา 4 เดือนเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอากาศด้วยนะคะเด็กๆ ขณะที่เด็กๆทดลอง ควรระมัดระวัง ฝุ่นแป้งด้วยนะคะ อาจจะเข้าตาเด็กๆได้ นอกจากแป้งฝุ่นแล้ว เด็กๆคิดสิคะว่ายังมีอุปกรณ์อะไรอีกคะที่สามารถปลิวไปตามลมได้ เด็กๆก็ลองทดลองดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ อากาศหนาวเย็นแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เด็กๆที่สำคัญเลย อย่าลืมสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ ครูเงาะต้องไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ